แชมป์จัดไปแชมป์จัดไปจัดไปแชมป์จัดไปแชมป์จัดไปจัดไปแชมป์จัดไป
ฟรานเชสโก เชอร์บีอยากเป็นนักบอลอาชีพเพื่อให้พ่อภูมิใจ แต่หลังพ่อหมดลมหายใจเขาไม่รู้จะเล่นเพื่อใคร ในวัย 24 เขามีความสามารถและอนาคตแต่ไร้วิญญาณและความเป็นมืออาชีพ มิลานลงทุนซื้อเขาแต่ไม่มั่นใจในวินัยถึงขนาดจงใจเลือกบ้านพักให้เขาที่อยู่ใกล้สนามซ้อมที่สุด และอยู่ห่างจากตัวเมืองที่สุดเพราะกลัวไปกินเหล้าแต่แชร์บี้ก็ยังเข้าเมืองไปเมา สุดท้ายมิลานถอดใจปล่อยออกจากทีมไป ในเวลาไม่ถึง 6 เดือนแชร์บี้พเนจรย้ายทีมถึง 3 ครั้ง เขากำลังจะหมดอนาคตกับทีมกลางตารางซาสซัวโล เขาบอกกับเพื่อนว่าอยากเลิกเล่นว่ะ แต่มีฝันร้ายยิ่งกว่า เขาป่วยเป็นมะเร็งอัณฑะ และหลังผ่าตัดก้อนเนื้อออกไป เหมือนยังไม่หายขาดต้องไปฉายแสงเพิ่มอีก จากจะเตะบอลต่อหรือไม่กลายเป็นจะตายหรือเปล่า ประสบการณ์นี้ปลุกให้แชร์บี้ตื่น ทุกวินาทีที่ยังเหลือสุดมีค่า ถึงเวลาจัดหนักจัดไป เขากลายเป็นคนใหม่ กลับมาอย่างสุดตั้งใจเปี่ยมวินัย ช็อตเด็ดแรกก็คือเขาสร้างสถิติลงเล่นถึง 149 นัด หรือเกือบ 3 ปีครึ่งติดต่อกัน เป็นสถิติสูงสุดอันดับ 2 ของลีกอิตาเลียโน แชร์บี้ย้ายไปอินซีลาซิโอ แล้วก็พาทีมคว้าแชมป์บอลถ้วย 2 ครั้ง แล้วก็ move มางูใหญ่อินเตอร์มิลาน ก็จัดไปคว้าอีก 2 แชมป์บอลถ้วย แม้ในรอบชิงแชมป์ยุโรปอินเตอร์จะแพ้แมนซิในรอบชิง แต่แชร์บี้ในวัย 35 ป้องกันไม่ให้ haaland ที่เด็กกว่า 13 ปียิงประตูได้ ทั้งหมดที่แชมป์จัดไปเล่าไปไม่ใช่ช็อตเด็ดสุดของกองหลังที่ได้ดีจากโรคร้าย ที่พาทีมชาติอิตาลีเป็นแชมป์ยุโรปปี 2020 การรอดพ้นจากมะเร็ง แชร์บี้จะให้ความสำคัญเวลาทีมทำกิจกรรมเพื่อสังคมไปเยี่ยมเด็กป่วยตามโรงพยาบาล และเมื่อทีมงานบอกเขาว่าเอ้ยดึกแล้วกลับกันรถบัสทีมชาติรออยู่ แชร์บี้ตอบสั้นๆ ใครอยากกลับเชิญก่อนเลยครับ เดี๋ยวผมนั่งแท็กซี่ได้ ผมจะไม่กลับจนกว่าจะได้เจอสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้ป่วยทุกคน คู่หูวงการบาสที่ดังที่สุดเก่งที่สุดคว้าแชมป์มากที่สุด แต่เลิกคบกันเพราะ Netflix
ChampJudPai ChampJudPai จัดไปแชมป์จัดไปแชมป์จัดไปจัดไปแชมป์จัดไป